อืมมาอีกมาเลยโยนมาเลยแมตช์นี้พี่พี่ผมรอคอยพี่หมู แมตช์นี้แหละที่ผมอยากได้นะฮะ กลับมาพบกับผมนะคะพี่หริงปิงเมงกระบานะคะกับทรีเครซี่ลูกหมูบ้าข้างทั้งสามตัวนั่นเองนะคะผมมาเปิดทุนมาห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์นะคะพี่หริงขอลอง ที่ห้าสิบละซื้อฟีเจอร์นิดนึงอ่า สามเจ็ดห้าศูนย์นะคะเราลองกันเลยเรา ลุย ไปนะขอดูหน่อย ติดหน่อยติดหน่อยติดหน่อยขอดูหน่อยติดหน่อยติดหน่อยนะฮะติดหน่อยนะฮะพี่พี่ เออเข้าหน่อยเข้าหน่อยเราลงทุนไปสามเจ็ดสองห้าใช่เมื่อกี้เออโหโอ้โหจริงๆมันใช้แค่มันใช้แค่สามตัวนะครับได้มาสี่ก็จะได้เกินกว่าเออก็คือเป็นสิบสองนะครับผมโอ้โหเริ่มเลยขอทุนหน่อยครับพี่นะลงทุนไปสามพันกว่านะมันจะเป็นยังไงนะ รักกี้ไทม์พี่หลินนะคะห้าทุ่มตรงเลยนะคะห้าทุ่มตรงเลยนะคะกับเกมนี้การซื้อฟีเจอร์นี้ lucky time นี้อะไรอย่างนี้นะคะผมรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับส่วนถ้าใครอยากลิ้มอยากลองนะครับพี่หลิงปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะอยากจะแบบอ่าเน็ตเน็ตลองตั้งฟีเจอร์ซื้อเองอะไรเองอ่ะเข้ามาลิ้มมาลองกันได้เลยนะครับผม ปักหมุดไว้ให้แล้วลิงก์ยาวๆจิ้มจิ้มจิ้มกันเข้ามาได้เลยนะฮะส่วนใครที่เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกับพี่หลินได้เลยนะฮะพี่ๆพูดคุยกับพี่หลินก่อนได้เลยนะครับผมเออ มารุ้นหน่อยสิลงทุนไปสามพันยังไงอีกคนทีเนี่ยมันยังไงวะครับเนี่ย นะฮะโยนสิบโยนสิบตลอดก็สวยอยู่นะฮะดอกนี้เออดอกนี้นะครับผม ขออีกครับพี่ขออีกครับพี่นะฮะ จบ turn นี้โอ้โหเกือบได้กำไรนะครับผมลงไปสามเจ็ดได้มาสามศูนย์นะฮะอ่า ผมว่ามันน่าจะรอด ผมว่ามันน่าจะพ้นน่าจะมีความแบบ เออแบบรอดจากรอดจากที่เราลงทุนไปแต่ว่าจะ บวกมาเท่าไหร่นะก็ต้องชมหน่อยอ่าอีกสามทีนะครับพี่พี่ผมขอรุ้นเลยเถอะวะ นะฮะแตกหนักให้กันหน่อยพี่นะแตกหนักให้ผมหน่อยครับผม เออคือ อือหือ ดอกนี้ดอกนี้นะฮะดอกนี้ ที่เขาว่ากันว่านะฮะโอ้โห ที่เขาว่ากันว่าซื้อฟีเจอร์นี่นะคะโอ้โหมาแล้วนะครับผมอีกหนึ่งเท่าของการที่ซื้อไปเมื่อกี้นะฮะ เดินทางมาเกือบ สิบเค แล้วพี่โอ้โหมันจัดว่ะ ผมยังชอบเลยพี่ โอ้โหจบ turn ไปเจ็ดแปดศูนย์ศูนย์นะคะถือว่าทำถึงถือว่าทำได้ดีถือว่าทำได้สวยเลยนะครับผมไอ้ห้าสิบทีข้างนอกไปชมกันหน่อยดิ ยังไงอะ ข้างนอกยังไงอะขอชมหน่อยดีล่ะ scatter ไม่ให้กันเลยเว้ยเอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ย อ่ะดูหน่อยดูหน่อย เปิดการหมุนแบบเทอร์โบดิ ดูดิจะช่วยมันแตกเร็วขึ้นปะ แบบอยากลุ้นเร็วๆไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> อยากลุ้นเร็วๆอ่ะพี่ไม่ใช่อะไรหรอก นะครับผม อืมมาอีกมาเลยโยนมันเลยแมตช์นี้พี่ที่ผมรอคอยพี่หมูแมตช์นี้แหละที่ผมอยากได้นะฮะแปดสามห้าโอ้ย แม่งโคตรเอาเลยว่ะ เออคือ scatter ยังไง scatter ยังไง อีกตัวหนึ่งมาหรือเปล่าโอ้อึ๊บอึ๊บอ่ามีห้ารูมีห้ารูอีกครึ่งกระดาน scatter มีให้ลุ้นอีกครึ่งกระดานกับอีกหนึ่งตัวเข้าหรือเปล่าเรียบร้อยนะครับผมเข้ามาแล้ว scatter ตัวที่สามของเรานะคะอ่าไปสู่หมุนฟรีกันเลยพี่เจอกันหน่อยดิ เริ่มเลยเริ่มเลยเจอกันหน่อยหมุนฟรีเป็นยังไงขอชมหน่อยจีล่า อือหือขอแบบเต็มเหนียวเลยนะพี่ ขอแบบเต็มที่เลยนะเธอเออโยนมาเลยครับพี่โยนมาเลยคนสิบโยนมาเลยอย่าไปอั้น นะครับผมแปดทีนี้ขอเดือดเดือดเลยพี่หนูขอเดือดเดือดเลยพี่หมูเออ โยนมาเลยให้กันหนำนะครับผม จะอีกจะไม้ จะหมาป่าจะอะไร scatter เข้าหรือเปล่าอีกตัวนึงเอาไม่เข้านะฮะอ่ะมีห้ารูอีกสี่ช่องดูที่ scatter ให้กันหรือเปล่า ตึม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 ไม่เข้านะฮะไม่เป็นไรพี่ ผมไหวอยู่นะครับผม เป็นที่ตาตึงเป็นที่น่าพอใจเป็นที่เป็นที่ฝันดีเป็นที่ยิ้มเป็นที่อะไรแล้วอะ ก็คือชอบอยู่อะไรอยู่นะครับผมเออ scatter เข้าให้อีกไหมล่ะครับ หรือว่า มาแอลเฉยๆมาให้ส่องให้อะไรมาให้เห็น นะเออเหมือนเหมือนเป็นเป็นเป็นความห่วงใยห่างๆมาให้เห็นแต่ว่าไม่แจกนะฮะมามาโยนมาเลยพี่คูณสิบอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผม อือหือ เจ๋มจัดเลยครับโอเครับไปสองเจ็ดห้าศูนย์นะครับซื้อ feature แล้วโคตรลูกรักเลยว่ะพี่ๆนะครับผมซื้อ feature แล้วคือโคตรลูกรักเลยทำถึงทำเกินทำได้สุดยอด ทำได้ดี ทำได้ดีมากๆนะฮะ รุ้นกันไปเลยอีกสามสิบเจ็ดทีแบบเปิดโทโบ ผมขอชมหน่อยพี่นะฮะ อืม ไม่เกลือเลยจัดหนักจัดเต็ม สวยมากเก้าสิบเจ็ดเลยมาไปต่อ อือหือ scatter เข้ามาเอาไม่เข้านะฮะเออ มีช่วงบอช่วงนิ่งช่วงอะไรนะคะผม ยังจะเข้าให้กันอยู่ไหมอ่ายังมาอยู่นะฮะ ยังมาอยู่ อืมมีความนิ่งมีความอะไรยังไงล่ะครับเนี่ยอ่า ถ้านิ่งแบบนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะคะคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ